นี่คือรุ่นที่บอกว่าแรงกว่าตัวเมื่อกี้
ครับตัวเมื่อกี้สองนิ้วจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้สองนิ้วชนมอเตอร์
นะ สองนิ้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์มีสองนิ้วมีสามนิ้วสำหรับตัวนี้อีกจุดเด่นหนึ่งคือมีกล่อง
ครับ
control สามารถกดปิด
มี
กดเปิดปั๊มได้ใช่มีวัตต์มีอันนี้เป็นรอบมอเตอร์ตอนนี้เดินอยู่แค่พันพันแปดร้อยรอบเองถ้าให้แดดดีๆเลยต้อง
เป็นรอบรอบมอเตอร์ แต่ดีๆอ่ะ
สองพันแปดร้อย
สองพันแปด
ใช่ครับ
คือใช้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์
สามแผง
สามแผงนะครับตัวนี้เป็นสามแผงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ปรับรอบมอเตอร์ได้เร่งรอบลดรอบลดรอบได้ซึ่งจุดเด่นที่เราจะได้ต่างจากตัวสีเหลืองสำหรับสองนิ้วนะพี่หนึ่ง
เออ อันเนี้ย
head ต่างกันเป็นสิบเมตร
เฮด
head ตัวเดิมมันจะประมาณสิบห้าเมตรแต่ถ้าสองนิ้วตัวสีแดง
เนี่ยนะ
head นี่ได้ประมาณยี่สิบกว่าเมตรแล้วก็น้ำได้มากกว่า
ฮะว่า
ตัวเดิมสองยี่สิบคิวต่อชั่วโมงสำหรับตัวนี้นะครับสเปคจะอยู่ด้านนี้เลยตัวนี้ได้ถึงสามสิบคิว
ยี่สิบ ยี่สิบคิวต่อชั่วโมง หรือสามแผงอันนี้เราต่อสามแผง
เริ่มต้นที่สอง
เริ่มต้นที่สอง
สูงสุดที่สามเหมือนกันตัวนี้กำลังกำลังจะลงขายให้
กำลังจะลงขาย
ถ้าสองนิ้ว สี่พันเก้าสิบ บาท
ก็ไม่แพง
ไม่แพง
ไม่ใช่เก้าร้อยนะ
เก้าสิบ
สี่พันเก้าสิบบาท
ใช่ครับ
รวมแผงด้วยก็แผงก็ตีสักเท่าไหร่วะเมื่อกี้สามพัน
สามพันสองร้อยก็เก้าพัน
สามพันสอง
ก็หมื่นกว่าบาทเหมือนกันก็คือ สองหมื่น มีทอนแน่นอน
จะมีขายใน Lazada เร็วๆนี้แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ในช่วงเวลานี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่
เร็วๆนี้ ครับ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับ
อีกทีนึง
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ครับผม
อ่าโอเคขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ได้เลยนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ
ตรงนี้เลย ใช่